ครับ สวัสดีครับ Error วันละข้อวันนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันข้อที่ สี่สิบห้า ข้อที่ สี่สิบห้า นะครับ จะมีหลักการในการหา Error ยังไง ไปดูในส่วนของโน้ตกันก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ให้น้องหาประธานแล้วก็กริยา ประธานเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือว่า es ประธานพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s หรือว่า es สำหรับประโยคบอกเล่านะครับ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธ ประธานเอกพจน์ใช้ doesn't ตามด้วย verb ไม่ผัน ประธานพหูพจน์จะตามด้วย don't ตามด้วย verb ไม่ผัน ข้อที่สอง to จะตามด้วย verb ช่องหนึ่งหรือว่า verb ไม่ผันนั่นเองนะ ข้อที่สาม there is หรือว่า there are แปลว่ามีนะครับ การจะใช้ is หรือว่าจะใช้ are ได้เนี่ย ให้น้องไปดูประธานข้างหลังนะ ข้อที่สี่ many จะวางไว้หน้าคำนามที่เป็นคำนามพหูพจน์นะครับ ส่วน much จะวางไว้หน้าคำนามที่เป็นคำนามเอกพจน์และนับไม่ได้ด้วยนะ หลังจากที่น้องเข้าใจโน้ตทั้งสี่ข้อนี้แล้ว เราลองไปดูข้อ สี่สิบห้า กันดูแล้วกันนะครับ ข้อที่ สี่สิบห้า นะครับ Josh and วัชระ สองคนใช่ไหมครับ เขาเรียกว่าประธานพหูพจน์ ถ้าเกิดว่าทำเป็นประโยคปฏิเสธต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้ don't ถูกไหม แต่ว่าโจทย์เนี่ยใช้ doesn't แสดงว่าผิดนั่นเองเนาะ จะต้องแก้เป็นอะไรครับ don't แบบนี้เนาะ ถึงจะถูกต้อง หลัง don't จะตามด้วย verb ช่องหนึ่งแล้ว verb ไม่ผันนั่นเองก็คือคำว่า want to หลัง to ตามด้วย verb ช่องหนึ่งก็เป็น see อันนี้ถูกต้องนะครับ That movie because there were were คำนี้ก็คืออดีตนะครับ ช่องหนึ่งของ were ก็คือ are ไปดูประธานด้านหลังเนาะ ประธานด้านหลังเนี่ยคือคำว่า people people ก็คือประธานพหูพจน์ many ใช้นำหน้าคำนามที่เป็นพหูพจน์ นั่นหมายความว่า many people เนี่ยใช้ได้แล้วก็ there were ใช้ได้นะครับ ขอแก้ไขนิดนึงเนาะ สังเกตนะครับ หลัง because เนี่ยเป็น there were ถูกไหม มันน่าจะเป็นรูปของอดีตถูกไหมครับ แสดงว่าในต้นประโยคเนี่ยที่เราใช้เป็น don't เนี่ย จริงๆเนี่ยมันน่าจะใช้เป็นอะไรครับ น่าจะเป็น didn't เนาะถึงจะถูกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่องสองของ do เนี่ยก็คือ did ครับ โอเคเนาะ เป็นไงบ้างครับ ยากไหม พอได้กันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Error วันละข้อในวันนี้ พี่เล้งก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเนี่ยในการเตรียมตัวสอบได้เป็นอย่างดีเลย ขอขอบคุณน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ